สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูชุดไก ถ่างปืนหนังสติ๊กนะครับผม อย่างนี้นะครับเป็นเป็นไกถ่างนะครับ เป็นไกสแตนเลสนะครับผม ไกก็มีแยกขายนะครับ ไก ตัวไกตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็บวกค่าจัดส่งอีกห้าสิบบาทนะครับ ก็เป็นสามร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าท่านใดสั่งพร้อมอุปกรณ์ตัวอื่น สั่งเพิ่มไปก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ถ้าสั่งเฉพาะไกไปก็บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะครับผม เป็นสามร้อย ส่วนถ้าเป็นชุดแบบรางแบบนี้เลยนะครับ ชุดรางแบบนี้เป็นรางอลูมิเนียมนะครับ ยาวแปดสิบเซนนะครับ พร้อมไกนะครับ ไม่มีเฉพาะพานท้ายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม มียางให้นะครับ อ่า แล้วก็มีชุด ง่ามหนังสติ๊กให้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบระบบบีบนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นระบบบีบเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้ปรับให้มัน balance ซ้ายขวาได้ง่ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยนะครับ เป็นระบบไกถ่างนะครับผม นะ ราคารวมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ ชุดรางนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพร้อมใช้งานอย่างนี้เลยนะครับ ตัวท้ายสั้นรุ่นนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลยก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ท้ายยาวก็มีนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เป็นระบบไกถ่างนะครับ ไกถ่างจะมีความนิ่งนะครับ เวลายิงลูกมันจะค่อนข้างจะตรงนะครับผม แต่ว่าความแม่นยำอะไรก็อยู่ที่ฝีมือคนยิงนะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม เป็นปืนหนังสติ๊กนะครับ รางอลูมิเนียมค่อนข้างจะเบานะครับ แปดสิบเซนนะครับ